รถไม่เยอะไม่น่ากลัวอย่างที่คิดกับโตโต้คาร์ช่วงนี้ชี้แนะ
ที่โตโต้คาร์นะครับผมสำหรับรถคันนี้นะครับผมมาเนี่ยสภาพเนี่ยค่อนข้างเรียบร้อยมากๆเลยนะครับผม
โอ้ยงี้ใช้ได้เลย สามสี่ปี
อ่ะนี่ก็บ่งบอกได้ว่าเจ้าของเดิมเขาเป็นไง
ยาวๆดูแลดีไง
อ่านี่เห็นไหมคุณจ๋าไม่มีเลยไม่มีไอไม่มีควันขึ้นเลยนะครับผมจากการวัดน้ำมันเครื่องไม่มีครับผม
ครับ ไม่มีเลยโอ้ ไม่มีควันพวยพุ่งออกมาเลยนะครับแสดงว่าเครื่องยังแน่นอยู่
ไม่มีครับ ตะเข็บเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับผม
เลี้ยงสวยนะ
เลี้ยงสวย
ครับ
มาจากโรงงานยังไงอย่างนั้นเลยนะครับผมไม่มีการซ่อมสีพ่นสีในซอกซับนงซับในอย่างเงี้ยไม่มีอ่ามาดูกันชัดๆจากด้านนี้นี่แหละครับผมถึงบอกว่าความคุ้มค่ามันอยู่ตรงนี้
อืม ครับ โอ้โห หายไปเกือบเจ็ดแสนพี่บอย
ใช่ครับนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมจ๋าโตโต้คาครับ
และผมบอยโตโต้คาร์ครับผม
วันนี้ผมมีรถมาแนะนำนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นรถครอบครัวหน้าตาละไม้คล้ายคลึงกับรถไฟฟ้าญี่ปุ่นชินคันเซ็น เหมือนไหม
เหมือนครับ
เหมือนรถญี่ปุ่นในตัวรถชินคันเซ็นมาเห็นไหม
เหมือน เออครับ
นี่ <laughs> วันนี้มาแนะนำตัวนี้เลยครับ Hyundai Staria สองจุดสอง S ตัวนี้ปี ยี่สิบสอง สีดำเกียร์ออโต้วิ่งประมาณแสนกลางๆต้องบอกเลยว่าตัวนี้เปิดตัวมา หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมโตโต้คาร์ขายที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง
อืม
ต้องบอกเลยนะว่าตัวนี้ท้องตลาดขายอยู่ล้านสองถึงล้านสามเลยนะคันนี้นะอ่าคันนี้มีการทำอะไรมาบ้างพี่บอย
ก็บอกก่อนเลยนะครับผมบอยจากฝ่าย product เนาะของที่โตโต้คาร์นะครับผมสำหรับรถคันนี้นะครับผมมาเนี่ยสภาพเนี่ยค่อนข้างเรียบร้อยมากๆเลยนะครับผมเก็บงานน้อยมากสำหรับคันนี้นะครับผมที่โตโต้คาร์ของเราทำอย่างเดียวคือ
ครับ
สีครับ
ทำสี
ทำสีอย่างเดียวนอกนั้นสมบูรณ์ดีหมดนะครับผมสีนี่คือหนึ่งมันหลีกเลี่ยงไม่ได้รถเป็นสีดำ
ครับ ครับ
รถเป็นสีดำนะครับผมเกิดพวกสะเก็ดหินเล็กๆน้อยๆนะครับผมเราทำเนี่ยทำเพื่อความสวยงาม อ่าทำเพื่อความเรียบร้อย
ครับ
นะครับผมคงไม่มีลูกค้าที่แบบอยากได้รถไปแล้วเป็น
เป็นรอยเป็นสะเก็ดนะเออ
สะเก็ดหินอ่าริ้วรอยขนแมวขี้กวน เราจึงทำสีให้ใหม่ทั้งคันเลยนะครับผมแต่ไม่ต้องเป็นกังวลนะสีที่เราทำนะครับผมเราใช้สีแห้งช้า
ครับ
สอง เค นะครับผมอย่างดีเลยมาตรฐานเดียวกับโชว์รูมป้ายแดงเลยนะครับผมไม่ต้องห่วงเรื่องคุณสมบัตินะครับผมตัวนี้ก็ ยืดอายุการใช้งานนะครับผมเนื้อสีแลกเกอร์เนี่ยทนทานนะครับผมทนต่อสิ่งที่จะมาทำให้สีแบบเป็นกรดเป็นด่างเป็นริ้วเป็นรอยอย่างเงี้ยขี้นกหรือว่าพวกน้ำมันเบรกอะไรพวกเนี้ยน้ำมันที่เติมแล้วหกอะไรพวกเนี้ยจะทนทานกว่านะครับผมจะสามารถกลับมาเหมือนใหม่ได้เพียงแค่เราล้างหรือเราเช็ดๆนะครับผม
ครับ ครับ โอ้ขนาดนั้นเลยนะ
ใช่ครับคงทนนะครับผมเอาเดี๋ยวเรามาดูกันคือไอ้คำว่ารถไม้เยอะมาสำหรับผมนะสำหรับคันนี้นะผมบอกเลยสิ่งสำคัญมันอยู่ที่ว่าเจ้าของเดิมเนี่ยดูแลรักษารถคันนี้ดีไหม
อืม
อ่าดีไหมสำคัญมันอยู่ตรงนี้นะครับผมรถช้ำไหมรถโทรมไหมสำหรับคันนี้อย่างที่บอกไปเบื้องต้นเก็บงานนะครับผมทำแค่สีรอบนอกอย่างอื่นเนี้ยบหมดเลย
ครับ คือภายในนี้ทุกอย่างนี่คือเดิมๆจากโรงงานเลยใช่ไหมเนี่ย
ผมผมบอกเลยว่า ไม่แพ้รถไม้หลักหมื่นเออไม่แพ้รถไม้หลักหมื่นสำหรับสภาพของคันนี้
โอ้โห อ่ะ อยากเห็นแล้วพี่บอย
แล้วเช็คศูนย์ทุกระยะด้วยเจ้าของเดิมคันนี้นะ
ครับ
เดี๋ยวผมพาไล่ดูตั้งแต่ห้องเครื่องไล่ไปภายนงภายในเลย
ดีเลยพี่ จัดเลย
นะครับเอาเดี๋ยวดูห้องเครื่องกันเลยอ่าเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันนะครับผมนี่คือห้องเครื่องนะครับนี่
อ่ะ ไหนครับพี่ ครับ
เครื่องนี่จะสังเกตได้เลยว่าคันนี้ประวัติเช็คศูนย์ทุกระยะล่าสุดเนี่ยเช็คมาเมื่อ เดือนมีนาปีหกแปดเช็คทุกระยะทุกหมื่นโลเลย
ครับ เอาเมื่อเดือนสองเดือนนี่เองนี่
ใช่ครับผมเช็คทุกระยะก่อนขายก็ยังเช็คอยู่นะครับผมแล้ว
ครับผม
body ไม่ต้องพูดถึงนะคันนี้รถ body สวย
ครับ
น็อตไม่มีขยับ
ดูยังไงพี่สวยไม่สวย
อ่ะเดี๋ยวพาดูอย่างฝากระโปรงหน้านี่นะนี่น็อตไม่มีขยับอาร์คเดิมคมชัดนะครับผม
ครับ อ่า
เนาะ
ครับ
ทั้งคานทั้งอะไรไม่เคยทำสีนะครับผมน็อตไม่มีขยับเครื่องนี้แห้งๆเลยนะครับผม
ไม่เคยทำสีเดิมๆเลย ครับ ครับ
เครื่องไม่เคยผ่าฝาไม่เคยเปิด
แล้วถ้าเครื่องชื้นเครื่องเปียกนี่คืออะไรพี่เครื่องแห้ง
นะ ที่มันมีน้ำมันหยดเยิ้มรั่วซึมอะไรพวกนั้น
ๆอ๋อ
อย่างคันนี้ไม่มีไง
ครับแห้งๆเลยนะ
ถ้ามี ใช่ครับผมอันนี้ไม่มีถ้ามีนี่บ่งบอกว่าเจ้าของเดิมอาจจะดูแลรักษาไม่ทั่วถึงไม่ดีนะครับผมอันนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยสภาพมาอย่างนี้เลยนะครับผม
อืม
นี่สังเกตดูขนาดแบตเตอรี่นี่ผมกำลังจะบ่งบอกว่า
ครับ
เจ้าของเดิมคันนี้พูดง่ายๆว่าดูแลถึงอ่ะ
ครับ
ดูแลถึงนี่ใช้พูม่านะครับ
ครับแล้วปกติแบตอะไรพี่
แบตเตอรี่แห้งนะ อ่าปกติบางคนก็อาจจะใช้กึ่งแห้งมากอ่าพูม่านี่ของดีครับ
สามเจอะไรอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อปกติเป็นแบตน้ำที่ต้องกรอกเติมน้ำอะไรอย่างนั้นใช่ไหมอ๋อ
นะครับ อ่าใช่ใช่อ่าอันนี้กำลังจะบอกบอกเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีส่วนอื่นที่ผมจะชี้ให้ดูด้วยว่ามันเป็นยังไงทำไมถึงบอกว่าคันนี้ไม่น่ากลัวนะครับผมอ้าว
ครับ อ่าครับผม
อย่างสีเนี่ยผมบอกเบื้องต้นละมันเรียบร้อยอยู่แล้วเพราะตอนนี้เราเก็บมาแล้ว
อ่าเรียบร้อย ครับผม
คุณดูอย่างยาง
ครับเป็นยังไงพี่บิสโตนนะ
ยางคันนี้อ้าว นี่ Bridgestone นะ
อ่า
ในประเทศไทยเรา Bridgestone มิชลินนี่ถือว่าอันดับหนึ่งแล้วใช่ไหมครับและนี่ปียี่สิบสี่
เบอร์ต้นอ่าใช่ครับ
สภาพนี่ผมให้
อืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม
ครับ โอ้ยงี้ใช้ได้เลยสามสี่ปี
อ่ะนี่ก็บ่งบอกได้ว่าเจ้าของเดิมเขาเป็นไง
ยาวๆดูแลดีไง
อ่านี่แล้วมาดูภายในรักรถนะครับผมนี่
อ่า รักรถอ่า เออ ใช้ของดี
เบาะนี่ผมพูดเลยผมไม่ได้เก็บงานอะไรใดๆทั้งสิ้น
นี่คือเบาะเดิมๆจากโรงงานเลยใช่ไหม
เบาะเดิมๆจากโรงงานเลย
อ่า
อ่ามาดูได้เลยนะครับผมนี่
โอ้ยถือว่าสวยนะถือว่าเพราะว่าอย่างนี้เลยส่วนใหญ่พวกปีกเบาะตรงเนี้ย
นี่ นี่ขนาดเบาะคนขับ
ยับแล้วนะ เออ
นี่ขนาดเบาะคนขับนะครับผม
ที่มันต้องนั่งอยู่ทุกวันใช้งานทุกวัน
ใช่แล้วรถ รถถือว่าถือรถสูงนะเวลาขึ้นเวลาลงเนี่ยมันจะมีการลื่นถลายตรงนี้ลงมา
ครับ อ่าใช่ใช่ดูอย่างรถผมเป็นแล้วนี่เบี้ยวไปแล้วข้างหนึ่ง
อ่าเนี่ย อันนี้ไม่มีทรุดไม่มีช้ำเลยหนังหนึ่งไม่มีแตกเลย
ครับ อืม
พวงมาลัยเหมือนกันดูผ้าหลังคาคอนโซลเรียบร้อยมาก
เออ
นะครับผมไม่มีริ้วรอยไม่มีขีดข่วนนี่พลาสติกยังไม่ได้แกะออกเลย
ครับ
นะครับผมนี่มาดูถึงถึงนี่อีกเบาะหลังนะครับผม
โอ้ไม่น่าเชื่อนะรถวิ่งแสนกิโลได้ขนาดนี้นะ
รถวิ่งแสนกิโลเอาจริงๆแสนกิโลไม่ได้เยอะนะคุณจ๋า
ในความคิดผมนี่โอ้โหมันต้องใช้งานหนักกว่านี้นะ
อ่ะถ้าคุณลองไปเฉลี่ยดูแสนกิโลรถปีนี้ปีอะไร
ปียี่สิบห้า
อ่ะปียี่ห้าแล้วรถปีอะไร
ยี่สิบสองอ่ะ
อ่ะสามปี
สามปีตก
สามปีตก
ร้อยกว่าโล
วันละร้อยต้นๆเองนะ
อ่าตกวันละร้อยกว่าโล
วันละร้อยยี่สิบร้อยสามสิบโลถือว่าเป็นรถปกติเพราะว่าอย่าลืมว่ารถที่จอดนานๆก็ใช่ว่าจะดี
อ่า ครับ อืม
รถที่ขับทุกวัน มันมีข้อดีว่าคนขับทุกวันเนี่ยแล้วเวลารถเกิดเป็นอะไรที่มันผิดปกติ
ครับ
มันจะรู้เลย
อ่า
อ่าแล้วถ้าเกิดคนที่เขารักรถเขารู้ปุ๊บเขาแก้ไขทันทีอย่างที่บอกว่าคันนี้ประวัติเช็คศูนย์ตลอด
ครับ
อ่านะครับผมอันนี้คือถึงบอกว่าไม่น่ากลัวเลยนะครับ
อืม
Nice.
สภาพอย่างที่บอกเห็นไหมผมบอกแล้วเหมือนรถไม้หลักหมื่น
เหมือนโอ้ข้างหลังนี่เรียกว่าแทบไม่ได้นั่งก็เชื่อนะเนี่ยผมว่าไม่ได้นั่งเลยมั้งเนี่ย
อ่ะ ไม่ได้นั่งเลยนะครับ ดูได้เลยใช่ครับ
เต็งตึงแบบโอ้โหลายหนังชัดๆเลยอ่ะ
เนี่ยแล้วรายละเอียดบันดงบันไดคุณดูดิปกติเราเหยียบเราขึ้นเนี่ยนะ
เนอะ ต้องมีรอยเนอะอันนี้ไม่มีรอยจริงๆนะ
พลาสติกกับรองเท้าเรายังไงก็มีรอยซึ่งอันนี้
ใช่
ไม่มีเลยริ้วรอย
สวยมาก เหมือนไม่โดนเหยียบเลยอ่ะ
ใช่ครับนั่นแหละถึงบอกว่าเนี่ย
อย่างนั้นเลยนะ
สภาพเจ้าของเดิมดูแลดีมาก
โหดูดิกาบพลาสติกไม่มีรอยเลยปกติพวกนี้ยังไงต้องมีรอยแล้ว
ใช่ครับนะครับผม
นะรถขึ้นบันไดตรงนี้ยังไงมีรอย
เนี่ย body นะครับผม อ่าเดี๋ยวพาพาดูไปเรื่อยๆนะครับผมตัวนี้สีเรียบร้อยแล้วนะนะครับผม
ครับ ครับ
สีเรียบร้อยทั้งหมดยางชุดเดียวกันนะครับผมปียี่สิบสี่ทั้งสี่เส้นนะครับ
ครับ
อ่ามาดูด้านท้ายกันบ้างนะครับนี่ ดูมีพงกระดุมพรมอะไรมาให้ครบชุดเลย
โอ้โหอันนี้เราติดเองหรือว่ามาจากเจ้าของเก่าเนี่ย
มาจากเจ้าของเดิมผมถึงบอกว่าเจ้าของเดิมนี่เขารักรถดูแลรถดีมากสำหรับคันนี้
โอ้โหเจ้าของเก่าดูแลดีนะอย่างนั้นอ่า ครับ
น็อตไม่มีขยับนะครับนี่พวกนี้น็อตไม่มีขยับเลย อาร์คร่องน้ำต่างๆเดิมอยู่แล้วเพราะเราบอกว่าคันนี้คือรถเกรด A
ครับ
ของเรามีใบ cer การันตีสภาพให้ด้วยนะไม่ใช่ฟังจากที่เราพูดอย่างเดียวใช่ไหมอย่างพวก
อืม
full inspection อะไรพวกนี้
ครับ
นะครับผมเขามีการมาตรวจรถมีใบ cer ออกมาให้เลยว่าสภาพรถคันนี้เป็นอย่างไรสามารถมาขอ
ครับคือไม่ต้องเสียเวลาจ้างช่างมาดูอะไรอย่างนี้เลย
ไม่ต้องไปเสียไม่ต้องไปจ้างด้วย ใช่ครับเพราะว่าไปจ้างมาก็เหมือนกันเขาก็ดูเหมือนที่เพราะว่านี่เป็นเป็นบริษัทที่ชั้นนำจากของญี่ปุ่นเลยในเรื่องของ
ใช่ อ่าพอลูกค้าผมจ้างมาทีสี่พันห้าพันเลยนะครั้งหนึ่งอ่ะ
สภาพ body รถอะไรเงี้ย ใช่ครับนะครับผม
แต่อันนี้มีได้ข่าวว่ามีเป็นเล่มมาให้เลยว่าเราผ่านการตรวจสอบแบบไหนมาใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับเนี่ยคุณดูนะพวกพลาสตงพลาสติกอะไรพวกนี้ไม่มีริ้วรอยเลย
อ่า ครับ
แสดงว่าไม่ได้มีการบรรทุกไม่มีการใส่ของเลยเนี่ยแผงโกงแผงข้างพวกนี้เก็บกันยากนะรอยพลาสติกจากด้านในนะครับผมเนี่ยฝาท้ายพวกนี้
โอ้โหเรียกว่าใหม่มากจริงๆครับ อืม ครับ
บ่งบอกได้เนียนมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าคันนี้จะบอกว่าไมล์หลักหมื่นนี่ก็เชื่อนะอ่ะใช่ไหมนะครับ
อ่าผมก็เชื่อถ้าดูอย่างนี้ผมก็เชื่อ
ถ้าดูอย่างเงี้ยอ่านะครับผม
เป็นไงคุณบอยด้านในฝั่งนี้
นี่นะครับ
โอ้โห
เหมือนกันสวยกิ๊บจริงๆนะครับผม
สวยจริงๆสวยจริง
พอเจอรถอย่างนี้แล้วมันก็จะคุ้มค่าใช่ไหม
ครับ
ในเรื่องของราคาเอาจริงๆเดี๋ยวเราไปเปิดราคากันช่วงท้ายนะครับผมนี่อ่ะผมให้ดู body หน่อยให้ดู
นี่คุณบอยทำอะไรนะครับ
body ครับนี่
อืม
ตะเข็บเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับผม
เรียงสวยนะ
เลี้ยงสวย
ครับ
มาจากโรงงานยังไงอย่างนั้นเลยนะครับผมไม่มีการซ่อมสีพ่นสีในซอกซับนงซับในอย่างเงี้ยไม่มีอ่ะมาดูกันชัดๆจากด้านนี้
อืม ครับ
เบาะนี่ก็เหมือนกันนะแทบทุกตัวเลยนะไม่ขนาดคนขับถึงบอกว่าเหมือนยังสภาพยังไม่เคยนั่งเลยนะครับผมเนาะ
ครับ
ประวัติศูนย์สามารถเช็คได้นะเราสามารถคือซื้อรถกับเราลูกค้าสามารถนำรถไปเช็คทรงเช็คศูนย์อะไรได้หมดพาช่างมาดูก็ได้ด้วยมาทดสอบมาลองขับนะครับผม
เอางี้พี่บอยหลังจากที่ดูภายในเรียบร้อยผมยอมรับเลยว่าเนียบจริงทีนี้ผมอยากฟังเสียงเครื่องบ้างได้ไหม
ครับ เอาได้เลยครับเดี๋ยวจัดให้ได้ครับผมมา
จัดให้หน่อยเออไป จัดให้น้องหน่อยเผื่อว่าผู้ชมทางบ้านได้ฟังด้วยป่ะ เดี๋ยวมาฟังพร้อมๆกันนะครับว่ารถคันนี้เสียงเครื่องจะเพราะแบบที่พี่บอยบอกไหมโอ้โห นุ่ม นุ่มจริงๆเสียงนุ่มมาก
นุ่มไหม นุ่ม นุ่มนะครับ
โอ้โห
นี่
เป็นไงพี่อย่างนี้เรียกว่าไงเพราะไหม
คือ เสียงเพราะนะครับผมไม่มีเคก
เพราะนะ เออ
ไม่มีเสียงหัวฉีดเข้ามาแทรก
ไม่มีตอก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 นะ
ไม่มีไม่มีนะครับผมส่วนใหญ่พวกนั้นอาจจะเป็นหัวฉีดนะครับผมจะเป็นพวกวาล์วแล้วอันนี้ไม่มีเลยนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมชักก้านให้ดูด้วยบางคนเขาบอกชอบดูกันใช่ไหมนี่
ไม่มีเลี้ยงไก่นะ อ่ามีควันไหมควันไหลไหม
นี่เออมีควันไหลไหมนี่อ่านี่เห็นไหมคุณจ๋าไม่มีเลยไม่มีไอไม่มีควันขึ้นเลยนะครับผมจากก้านวัดน้ำมันเครื่องไม่มีครับผม
ครับ ไม่มีเลยโอ้ ไม่มีควันพวยพุ่งออกมาเลยนะครับแสดงว่าเครื่องยังแน่นอยู่
ไม่มีครับ เครื่องแน่นเครื่องฟิตนะครับผม
นะเครื่องแน่นเครื่องฟิต
นี่อย่างที่บอกว่ารถพวกนี้เจ้าของเก่านะคันนี้นะดูแลรักษามาเป็นอย่างดีเช็คศูนย์ทุกระยะย้ำกันอีกทีนะครับผมแล้วสภาพเนี่ยทั้งภายนอกและภายในณตอนนี้นะเหมือนรถหลักหมื่นจริงๆนะครับผมเหมือนรถหลักหมื่นจริงๆเลยเนี้ยบมากๆนะครับผมผมอยากย้ำกันอีกทีว่าคันนี้การเก็บงานของเรานะครับผม
ครับ
ทำสีรอบนอกเพียงอย่างเดียวและการทำของเราคือทำเพื่อความเนียบทำเพื่อความสวยงามจากสะเก็ดหินขนแมวเท่านั้นนะครับผมไม่ได้เกิดอุบัติเหตุอะไรใดๆทั้งสิ้นคันนี้เราจัดรถอยู่ในรถเกรด
ครับ
A
เกรด A เลยอ่ะ
นะครับผมเนี่ยแล้วทีเนี้ยกำลังจะบอกว่าความคุ้มค่ามันอยู่ตรงที่ว่าราคาไงคุณจ๋า
ราคานะอย่างที่ผมเปิดไปตั้งแต่ตอนคลิปต้นนะครับตัวนี้อ่ะเน้นอีกทีหนึ่งนะครับเป็นรุ่นเลยแล้วกันตัวนี้
นะโดยทั่วไปเป็นไง
Hyundai สองจุดสอง ตัวนี้เป็น Staria นะครับเครื่องยนต์ สองพันสองร้อย ซีซี นะครับปี สองพันยี่สิบสอง สีดำเกียร์ออโต้ ออกห้าง หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทพี่บอยราคาท้องตลาดตั้งกันอยู่ล้านสองล้านสามเห็นกันให้ควัก
ครับ
โตโต้คาร์จัดราคาหนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นเองโอ้โห
นี่แหละครับผมถึงบอกว่าความคุ้มค่ามันอยู่ตรงนี้
หายไปเกือบเจ็ดแสนพี่บอย
ใช่ครับนะครับผมแล้วก็กับรถสภาพแบบนี้เจ้าของเดิมดูแลรักษาดีมากนะครับผมเท่านั้นยังไม่พอหลังการขายของเราเป็นไงคุณจ๋า
ครับ อืม มีบริการหลังการขายนะครับ
มีรับประกันอีก
เครื่องยนต์และเกียร์นะครับระบบเบรกบังคับเลี้ยวแล้วก็แอร์ด้วยนะครับผมทั้งหมดสองปี
ใช่ไหมฮะ ครับ
สองหมื่น กิโลเลย
อ่าสองร้อยสี่สิบเจ็ดรายการนะครับผม
สองร้อยสี่สิบเจ็ดรายการ
ควบคู่ไปกับบริการฉุกเฉินต่างๆนะครับผมรถยกรถสไลด์อะไรมีหมดน้ำมันหมดยางรั่วอะไรพวกนี้นะครับผมลูกค้าอุ่นใจสบายใจไปได้เลยนะครับผม
โอ้โห ครับ แต่ส่วนใหญ่ลูกค้าเราออกไปนี่แทบจะไม่ได้ใช้ประกันเลยนะเพราะว่าด้วยตัวรถมันดีอยู่แล้ว
ไม่ได้ใช้ประกัน ใช่ครับผมนะ
นะครับแต่มีไว้อุ่นใจ
มีไว้อุ่นใจเพราะด่านรถป้ายแดงเขายังมีเลยนะครับไม่ไม่เกี่ยวครับอันนี้เราเพื่อสร้างความอุ่นใจให้กับคุณลูกค้านะครับผม
นะอุ่นใจ ใช่ ครับผม
อ่ะคุณจ๋าถ้าเกิดลูกค้าสนใจนี่ทำไง
เอาสนใจติดต่อมาเบอร์ด้านล่างนี้นะครับเบอร์ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ดและศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ดครับ